ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องเอกน้ำด้วยค่ะ
หวานน้ำหอมเลย กินฉุนนี่น้อย ไม่ค่อยฉุนในทุเรียนภูเขาไฟกรอบนอกนุ่มใน อืมผู้ใหญ่ๆพี่น้องของฝากให้นางเอกกัน <laughs> มาทุกปีครับ ผู้ใหญ่ๆสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งใหม่ แล้วก็ ท่านผู้ชมที่ติดตาม มาตั้งแต่ใดแต่ไรพี่น้อง ปีสองปีแล้ว ทุกปีก็สิมาครับ ถ้าช่วงหน้าเทศกาล ทุเรียนครับผมก็สิมา เล่นสวนหน้าครับถ่าย เก็บไว้เป็นบันทึกการเดินทางครับตัวนี้เป็นสวนทุเรียน ประมาณห้าไร่พี่น้องสวนของนาทวี อยู่ตำบลพรานครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ทุเรียนภูเขาไฟห้าไร่พี่น้องชุดแรกตัดไปแล้วอ่า ตอนนี้เหลือชุดสอง มาเบิ่ง เป็นสีสันนิดๆหน่อยๆครับอืมดกครับพี่น้องต้นนี้ ประมาณสี่สิบ หน่วย อืมชุดแรก เขาเหมาไปเลยพี่น้องเหลือชุดสอง นี่ก็สิ ทั้งหมดมีสามชุดครับทุเรียนนาทวี สามชุดจะกินหอเดือนสิงหาคมครับ ถ้ามันสุกสังเกตว่ายากตามสีตีตีเด้อ ตามสีตีนับมือนำนับมือนำ ตาตีตี คือบักมี่นะครับคือขนุนเนี่ย ภูเขาไฟ กลิ่นหอม ไม่ฉุน กรอบนอกนุ่มในพี่น้องนี่ ปลายมันสีแหลมๆเลยจังหน่อยทุเรียนภูเขาไฟ ดากแหลมๆโอ้ยแดด นี่ดากแหลมๆต้นหนึ่งก็มีหน่วยใหญ่ ชุดสอง อืม อืม หาเดี๋ยวหารอเบิ่งหน่วยสุกก่อนเดี๋ยวสิกินโชว์พี่น้องบอกรสชาติ หนึ่งน้ำหนาทวี มาทุกปี สามหน่วยเฮี้ยงกันลองซอง สวย หน่วยใหญ่เฮี้ยงไรขายยากเลยพี่น้องหน่วยประมาณพันกว่าบาท หรือเจ็ดแปดร้อยเนี่ยขายยากหน่วยจะขายดีๆประมาณ สี่ร้อยสามสี่ร้อยห้าร้อยวันสองโลกว่าครับขายดี สองโลกว่าก็อยู่วันใส่นี่ ใส่นี่บ่ครับใส่นี่เนาะอืม ใส่นี่สองโลกว่า ขายดี หาเบิ่งในสูก่อนพี่น้อง อืม
นักรถแห้ง
อืม รังไทยสามโลครึ่ง อืมผู้ใหญ่ๆพี่น้องของฝากให้นางเอกกัน
<laughs>
<laughs> มาทุกัปีครับ
คร บ
ผู้ใหญ่ๆ นี่ๆผู้ใหญ่ครับ อ่าเดี๋ยวสิชิมโชว์ไปเลยมีหน่วยสุกหล่น เดี๋ยวจะบอกรสชาติพี่น้อง
ขี่ขึ้นเลย
อืมหอมพี่น้องสุก หน่วยหล่นหน่วยหล่น ผ้ายังไงเลย <laughs> ผ้ากลางเลยเนาะ
บ่แล้วพาเอาไอ้เอารอบนอกก่อนเออพาผ้าคางน่ะอันเอาฟูนไว้
ด้านข้างเนี่ยวะ อ๋อนี่ผ้าข้างมัน
เออทั้งคางเอาออกเทลฟูไว้จังว่าปาดหลังเห็นเขาเฮ็ดว่าบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก
แน่ น่าเท่าอี
แม่นโดนมาได้ก็บ่มีปัญญากินดอก
ผ่าห้องกันพี่น้อง โอ้ด้านข้าง
เออเห็นเขาเฮ็ดว่าเออจังซี่
ด้านข้างกับผ้าผ้ากลาง
ผ้ากลาง
อ๋อออกเลยบ่
เอาออกเลยเออจังนั่นเดียวโอ้มันออกเลย
โอ้พี่เฮ้ยมาตรฐานพี่น้อง
<laughs>
เดี๋ยว นี่เหลืองอุยหุย ทุเรียนภูเขาไฟครับ โอ้ยกำลัง เละๆพอดีเลย
มันโดนตอนไหนบุญนี่ผมบ่ย่างเด้ทางนี้บ่ได้ย่าง
เนาะ อืม หน้าที่บอกบ่
บ่บ่ครับบ่
โอ้
เอาเด้เอาเด้ บ่ตุบตับอีกเนาะ
อืม หวาน หวานน้ำหอมเลย อืม
ว่านนี่หลวง ตามาจากจังหวัดนครปฐม มาธุระเพิ่นอยู่ขุขันธ์ดาดโยมบอกให้ฟังว่าสัตว์มาเด้อ
อืม อืม
เราอยากว่าเห็นสวนเห็นสวนสิซื้อแล้วว่ะ
โอ้
<laughs> เราอยากถือของปลอม
ซื้อสวนเลยเดี๋ยว
โอ้ซื้อสวนเลยว่ามันยางรอจนหมดกุต้นแหละเรา หลวงตา
อืมพี่น้อง หวานน้ำหอมเลย กินฉุนนี่น้อย ไม่ค่อยฉุนในทุเรียนภูเขาไฟกรอบนอกนุ่มใน โอ้หวานครับ
<laughs> หวาน
เพราะผม กินหวานไม่ค่อยได้
ไอ้ ช่วงนี้ สิ ไอ้นี่มันสิอันติดไอ้แช่น้อยๆหนึ่งเพราะว่านะไอ้ฝน
อืมมาดู
เออ ฝน
เพราะว่ามันขึ้นลมๆว่ะ
เนี่ยนี่นี่ผู้นี่ผู้ใหญ่นี่ เออตัวนี้
วันนี้วะ
เออตัวนี้ใหญ่นี่
ว่าเห็นผู้ใหญ่พี่น้องเหลือผู้ใหญ่เหลือผู้ใหญ่
เหลืองรอวน
เนี่ย
บ่ล้นบ่
น่าทวีไปรอให้แล้วพี่น้อง <laughs> ไปแล้วงานเข้าอีกแล้วครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งผู้ใหญ่ครับ มาทุกปีพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเนี่ยอ่า อืมผู้ใหญ่ พี่น้อง ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ตัวนี้ อืม ผู้ใหญ่ๆปกติผมไม่ค่อยกินทุเรียนครับ ได้กันได้นิดๆหน่อยๆนะ พี่น้อง อืม แซ่บๆ พูใหญ่ๆครับ อืม แซ่บครับ หอม หวานมัน กรอบนอกนุ่มใน อืม อืม ครับ อืม เบิดแล้ว มันจะสองคู่ คู่นี่บ่น่ะแม่น ให้ลุง อะหน้าทวี ไปเบิ่งให้อยู่พี่น้อง อืม เบิ่งของฝาก มันนี่ก็ถ่ายถ่ายทุกปีครับผมมาถ่ายทุกผมถ่ายทุกปี อ่าสวนทุเรียนภูเขาไฟ หน้าทวีครับอยู่ ตำบลพานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ใช่ทุกปี มาเล่นมายามครับถ่ายเก็บไว้เป็นการเดินทางของผมครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งครับร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยมัน คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าจะพอกันไหมครับสวัสดีครับ
กด subscribe ให้ช่องเอกน้ำด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย